とか投げ出したい。狂ったように泣き出したい。思うがまま生きて消えていきたい。純情何それ愛情何それ美味しいのね美味しいのってな。乱暴ダメダメ感情捨て去り一斉のでぶっ飛ぶだけ。トントンブギウギハッピー特盛り Don't be shy な Don't be shy なもうだんだん落ちてく アイキュー クソ悪いせーので死ぬまで踊れ。
วันนี้เราจะมาเล่น เออเสียงดังไป วันนี้เราจะมาเล่น พี วี Defense ใน Roblox กัน อันนี้คือเพื่อนชวนเล่นมาแล้วไม่ได้อัดคลิป โอเคงั้น ไปลุยกันเลย ขอตัดภาพแป๊บหนึ่ง นี่เราก็จะเล่น เอส ซี พี แบบง่ายๆ ไปไปลุยกัน อ่ะเน็ตหลุด โอเคกลับมาแล้วก็จะเน็ตหลุดทุกคน กด auto skip เลย วางตัวนี้ก่อนเลย วางแล้วว่าแครอททีวี โอเค วางตัวเงินก่อนทุกคน เออมันมาแล้วมันมาแล้วสองร้อยเลยสองร้อยสองร้อย โอเค อัพก่อน อัพนี่ก่อน อัพดีมั้ย อัพตัวเงินด้วย โอเค ถ้ามีเงินสองพันจะเอาตัวนี้ ตัวเนี้ย ตัว อะไรบ้าง จะทำเก้าร้อยก็ตัวเขียวแหละ หนึ่งซ้อนกัน โอเค เก้าร้อยแล้ว วาง เคมีทีวี อัปเกรด โอ้โหบริการมาแล้ว เอาไปกิน อัปเกรด ยังไม่ได้วางตัวบัฟเลย ตัวบัฟสามร้อยห้าสิบ บัฟ อืม มีตัวเดียวไม่เป็นไร โอเค งั้นก็ วางตัวนี้อีกตัวหนึ่ง สองพันนะวางเลย ตอนนี้สองพันแล้ว เคมีทีวีสองพัน สองพันแล้วเลย สองพันแล้ว โอ้โอ้ไม่ไม่ไม่มันมาแล้วไอ้ตัวนี้ หกแปดสอง ตัวก็ไม่บอกอยู่ดี อัพตัวบัฟด้วยดีกว่า โอ้โห เอาตัวเงินอีกตัวหนึ่งแล้วกัน มันมาแล้ว คือมีทีวีอีกตัวตรงนี้ หายตัวนี้นะ มันมันนะ ตายเร็วตายเร็วตายเร็ว อย่างน้อยก็ไม่ตายทีเดียว เย้ชนะแล้วเย้ ไปล็อบบี้เลย อันนี้คือโหมดง่าย ก็คือตัวที่เราอยู่กัน โอเคหนึ่งเก้าหก เหยียบไปนี่แน่ ไปเล่น The Backroom กันดีกว่า เล่นด้วย โอเค คลิปนี้อาจจะไม่ได้ในโน้ตบุ๊ก ก็ไม่เป็นไรหรอกเพราะในโทรศัพท์ก็ลื่น เพราะในโน้ตบุ๊กไม่ค่อยมีตัว โอเคต้องมาข้างล่างนี้ก่อน มันมาแล้ว เป็นคนเดียวบางเนี่ยคนเดียวจริงด้วย what the heck ไปไปก่อนได้ ต้องระวังตัวเงินกัน ขี้ปวด โอเค น่าจะไม่น่าน่าจะไม่รอด งั้นขอเปลี่ยนก่อนนะทุกคน โอเคกลับมาแล้ว เมื่อกี้คือไม่น่าจะรอดงั้นขอมาสุ่มก่อน ไป อ๋อ ได้ตัวเงินฮะ งั้นขอจบคลิปไว้แค่นี้แล้วกันเพราะ ต้องไปเรียนพิเศษ บ๊ายบาย